สวัสดีประเทศไทย ลาวเจริญ ด้านในสวย นี่ เป็นไงพี่อุ๋ยรสชาติ
อร่อย
เอาปลาแดกหอมหอมเนาะ ทำเองจ้า ทำเองด้วย ว้าว อุ้ยแม่ค้าก็สวย มาเด้อมาเด้อ แกงหน่อไม้เด้อ สีสันจัดจ้านน่ากินมาก น้ำยำอร่อย เย็นแล้วจ้า เดี๋ยวเดินไปหาอะไรเย็นๆกินกันเพราะชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ เป็น feel แบบเหมือนอยู่บ้านอ่ะ มีร้านค้า มีอะไรเงี้ยในบ้าน ส้มตำอร่อยด้วยนะ เมื่อวานเรามากินส้มตำร้านนี้แหละ ตรงนี้ก็จะมีกับข้าว มีส้มตำขาย
ได้ยังมาซื้ออะไร
ได้แล้ว วันนี้ลองลองกินเขาเขียนว่านุ่มนวล
อ๋อรสนุ่มนวล
รสนุ่มนวลไป เดี๋ยวเราไปตลาดกัน จะมีที่จอดรถไหมเอ่ย ต้องไปจอดตรงไหนนี่ไงเลาะไปทางโขง ถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวขวาไปจะเป็นโขงแม่น้ำโขง ด้านหน้าเราก็คือแม่น้ำโขงเดี๋ยวหาที่จอดรถ ฝั่งซ้ายไปไม่ได้เขาปิดถนนนะต้องเลี้ยวขวาอย่างเดียวเลย เหมือนเขาทำทางอะไรอยู่สักอย่าง อืมอุ้ยเขามีคนแบบมาออกกำลังกายมีเครื่องออกกำลังกายตรงนั้นด้วย งูมีของเล่นเด็กด้วยฝั่งนู้น มีปลาโป่งด้วย โอ้นี่ตลาดอยู่ฝั่งนี้ ขวามือ โอเคตอนนี้เราหาที่จอดรถก่อน ได้บ่ โอเคหนึ่งสิบพัน สิบพันขอบใจ สิบพันกีบเขาเป็นแบบใบปริ้นออกมาเลยอะจากเครื่องเลยอะไปเราเดินลงไป ดูแม่น้ำโขงก่อน แล้วก็ค่อยเดินไปตลาด เอาข้างล่างนี้ก็มี ข้างล่างนี้ก็มีของกินอีกตรงริมโขงเลยนะ
อ๋อ
มีของเล่นเด็กด้วย สนุกใหญ่เลย ก็มีที่นั่งกิน โอ้มีแพตรงนี้ด้วยมีเรือ เป็นท่าเรือโอ้ โอ้โหพระก
โห
พระกะทิ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลย สวัสดีประเทศไทย มีพระอยู่บนเขาด้วย มีพระอยู่บนเขาไกลๆนู้น
ถ้าอะไรอ่ะ ฝั่งไทยหรือฝั่งลาวนะ
นั่นน่ะสิ
ฝั่งไทยนะ
ไม่รู้ว่าพระอ่าไม่รู้ว่าภูเขาฝั่งไทยหรือฝั่งลาวอ่ะนนท์ใช่ไหมตรงนี้เหมือนเป็นโค้งน้ำเลยอ่ะ
เออต้องใช้ฝั่งลาว
เนี่ยเหมือนเป็นโค้งน้ำ เรือหาปลา หาปลานั่นไง
ใส่มอง
พระอาทิตย์กำลังสวยเลย มีคนออกกำลังกายแล้วก็มีคนหาของกินเช่นเรา
วิ่งได้แป๊บหนึ่งก็ก็หิวแล้วก็กินต่อเลย
เราเดินไปให้ถึงแค่ตรงนู้นแล้วก็หิวแล้วเหนื่อยละ เรามีน้ำปั่นส้มตำพิซซ่า มีสิ้นดาดแต่ไม่ได้เปิดร้านยังไม่เปิด ดาดให้อ๋อเหมือนอารมณ์ย่างให้เนาะ ลูกชิ้น ส้มตำเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ด้านในสวย เออสวย อ่านว่า ลาวเจริญใน โอ้มีหลายแถวเลย นี่ก็เป็นปิ้งย่างเดี๋ยวเราเดินแถวใน บาร์บีคิว อ่าบาร์บีคิว เออน่ากิน ไข่
ไส้กรอกบ่ข้าวเหนียวหมูปิ้งบ่
ไส้กรอกอืมนี่น่าจะเป็นนก นกกระทาเนาะบาร์บีคิวหรือหมึกย่าง น่าสนใจ นี่น่าจะเป็นติ่มซำ ทาโกะป่ะ อ๋อไก่ไก่ทอด ข้าวขาหมู ข้าวเปียกไก่ลาดอุ้ยข้าวเปียกไก่ลาด ส้มตำยังไม่เปิด
เรามาเร็วนะ
แกงเห็ดเรามาเร็วใช่
ต้องไปตลาด
แกงเห็ดแกงหน่อไม้สดอุ้ยดูน่ากิน มีหน่อไม้มีเห็ด ผักขะแยง ลูกชิ้น โอ้ยำ นี่หอมหอมอะไรอ่ะน้ำปั่นเนาะกำลังตั้งร้านเรามาเร็วเฝอ ข้าวเปียกข้าวเปียกป่า กระเพาะปลา อืมกระเพาะปลาโอ้ยน่ากิน นี่ข้างในก็จะมีร้านอีกนะเป็นร้านอาหารข้างใน อยากกินแกงเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินขอเดินก่อนว่าจะนั่งตรงไหนแล้วค่อยกลับมาซื้อ กุ้งทอดกุ้งอบวุ้นเส้นตอกบกกี เส้นโอ้มีหลายเส้นเลยเส้นใหญ่วุ้นเส้นเส้น ไวๆมีข้าวผัดด้วย หมึก หมึกแห้งเสียบไม้แมลงทอด ดักแด้ แมงสดิ้ง ฝั่งนี้น่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของหวานเนาะ ขนมปังปิ้งไส้แตก กะแลม กะแลมน่ากินมาก สลัด สลัดร้านนี้น่ากินมาก บาบิน วาฟเฟิล น้ำปั่น ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงไปเดี๋ยวปออยากกินแกงหน่อไม้ร้านนั้นน่ะที่ผ่านมาเมื่อกี้อะ แกงหน่อไม้ไปเอาแกงหน่อไม้ ปอเอามักหนอด มักหนอดเนาะ เอามักหนอดแก้วหนึ่ง
จะเอา
เพื่ออะไร
หมู ปั่น
แตงโมปั่น ใบบัวบก ส่วนใหญ่ร้านน้ำปั่นในลาวเขาจะมีใบบัวบกเนาะ
ใช่
เขาฮิตกินกันใช่ไหม
นี่เขาก็ก็ปั่นไปบกนี่ที่ถัง
<laughs> เอาบ้าบิ่นอันหนึ่งค่ะ
นี่
นี่น่ากิน
อยากกินอยากกิน ร้อนๆเลย
ร้อนๆแม่ค้าคล่องแคล่วมาก <laughs> เท่าไหร่ค่ะ หอมมากสลัดน่ากินมากนี่ ไก่ โอ
โอปอยังไม่กินนะ
้
โอปอเขา
พี่พี่อุ๋ยไม่ไหวแล้ว
ไม
เห็นเห็นข่องหวานไม่ได้โอ้
มันต้องใช้มือแล้วแหละ
เฮ้ย ข้างนอกเขาจะเป็นแบบกรอบๆแล้วดูข้างใน
อร่อย
อู้ นี่เป็นไงพี่อุ๋ยรสชาติ
อร่อยหวาน
น่ากินมาก
กรอบเลย
ข้างนอกกรอบๆใช่ไหมดู
ตอนแม่ค้าหั่นอะ เสียงกรอบมันเหมือนหั่นหมูกรอบเลยอะ
กรุบกรุบเลยใช่ไหม ดูนี่ น่ากินมากแล้วข้างในนุ่มๆหนึบๆใช่ไหมดูรู้เลยอะเรามีมะพร้าว
ใช่
อืม น่ากินมาก
อ่ะโอปอไปซื้อเครื่องดื่มดับร้อนแล้ว
นี่แตงโมพูดได้แล้ว <laughs> ได้น้ำแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อแกงเห็ด อยากกินแกงเห็ดเอ๊ะหรือเอาแกงหน่อไม้หรือแกงเห็ด กำกำลังคิดอยู่ว่าสิอยากกินแกงเห็ดด้วยอยากกินแกงหน่อไม้ด้วย อ๋อรวมได้เนาะ โดยงั้นเอาแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้รวมเห็ด ขอบใจ อ่า โดยแกงหน่อไม้ใส่เห็ด นี่รวมได้เนาะ เย้ ได้กินสองอย่างเลย
ชอบเผ็ดไหม
เผ็ดได้ค่ะ
เผ็ดได้เนาะ
ในพริกเข้าไป
ใส่ผักอะไรที่มันอร่อยอร่อยเนาะ
ได้เลยค่ะเอาจัดไปตามที่แม่ค้าชอบเลยกินได้หมดค่ะ
แกงนี่ขายในไหน
หูปลาร้าหอม อืม เอาปลาแดกหอมหอมเนาะ
ปลาแดกทำเองจ้า
ทำเองด้วยว้าว กลืนน้ำลายแล้ว
ข้าวเหนียวก็มีเด้อ
โดย เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวด้วยนี่อุ้ยแม่ค้าก็สวย
แถมให้เยอะๆเลย
เออ เอาชมแม่ค้าแม่ค้าบอกจะแถมให้เยอะๆเลย นี่ก็มีเห็ดฟางมีบวบ ฟักทองผักขะแยง ผักชะอมผักขา อันใบอันนี้คือผักชีบ่หรือผักอีหยัง อันเนี้ย
มันเป็นผักแบบว่า
อ๋อบ่แม่นผักชีเนาะ อ๋อ
ซีอิ๊วค่ะนี่
อ๋อ โหนี่น้ำย่านางนะเพิ่งสังเกตโอ้โหดูเทียบกับแม่ค้านะดูน้ำย่านาง ใหญ่มาก ขายอยู่นี่ตลอดเลยบ่ค่ะ
ขายประจำเลยจ้า
ทุกวันเนาะตลาดนี่เพิ่นเปิดทุกวันเนาะ แกงหน่อไม้สดเนาะนี่แม่ค้าสวยๆนี่แหละมาได้เลยหอมมากนี่หืมหอมมาก นี่ขอบใจ ว้าว ข้างร้านแกงเห็ดนะมีร้านยำ อ่ะเอายำด้วยยำทะเลยำกุ้งสดเอายำปลาหมึกผสมกับเอ่อหอยนางรมได้บ่
กินอยู่นี่กับบ้านเจ้า
กินอยู่นี่
เดี๋ยวจะส่งให้นะ
โดยโดย ร้านยำของเราเอาหมึกกับ หอยนางรมดูหอยนางรมน่ากิน
หอยนางรมนี่เอาเป็นแบบ สดเลยบ่หรือว่าลวก
เอาสดก็ได้ค่ะหรือว่าเอาสะดุ้งสะดุ้งได้บ่ขอบใจสะดุ้งสะดุ้ง <laughs> ร้านยำอยู่ใกล้อยู่ติดกันเลยกับร้านแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดก็น่ากินยำก็น่ากินไปเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะเดี๋ยวแม่ค้าเอาไปให้ น้ำหมักหนอด แก้วเบิ่มเลยแก้วใหญ่มาก อืม อ่าเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นมากขอชิมของพี่อุ๋ยนะ ของพี่อุ๋ยเป็น น้ำแตงโม น้ำหมักโม อืม อืม สดชื่นหวาน หอมมากใส่ลูกโดดมาด้วยถูกใจมาก หอมผักขะแยง โห
มาแล้ว
มาแล้วยำมาพอดีเลยขอบใจ
ใจ
ว้าวยำก็น่ากินมากยำอันนี้ป้อสั่งเป็นปลาหมึกกับหอย นางรมแบบสะดุ้งสะดุ้งแล้วก็สั่งเผ็ดได้สีสันจัดจ้านน่ากินมากอะ โห แกงเห็ดก่อนแล้วกันแกงเห็ดร้อนๆ มาเด้อมาเด้อแกงเห็ดเด้อแกงหน่อไม้เด้อ หอมผักขะแยงอร่อยมาก ปลาร้าหอมด้วยเลยใส่ผักขะแยงผักชะอมมีบวบ มีเห็ดแล้วก็มี ฟักทองอืม ร้อนมากแม่ค้าแบบทำสดๆหม้อต่อหม้อเลย คนขายก็สวยสวย อร่อยมาก แล้วปลาร้าเขานะพี่อุ๋ยตอนที่เขาทำอ่ะ เบิกกระปุกปลาร้ามาใส่หอมมากแม่ค้าบอกว่าปลาร้าทำเอง
ปลาร้าแบบไหนแบบชักชาใช่ไหม
ฮะ
ปลาร้าโหนง
เออไม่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 หนุ่งเท่าไหร่แต่ว่าหอมมากมีบวบ อร่อยมากมา อืมหอยนางรมปอบอกว่าเอาแบบสะดุ้งสะดุ้งเนาะนี่อวบๆเลย จะเป่าจะเป่ายำ หอยนางรมเด้งๆ อืมน้ำยำอร่อย น้ำยำอร่อย แซ่บ น้ำยำแซ่บ เฮ้ยมีข้าวโพดด้วยนะอืมข้าวโพด อืม อร่อยเลย หอยนางรม ราดน้ำเข้าไป อืม ดีมากหอยนางรมแบบสะดุ้งมาแบบมันมันสะดุ้งแล้วมันอวบๆอ่ะอร่อยมาก แกงเห็ดแซ่บบอก
เห็ดอร่อย ก็ใส่ผักขะแยงด้วย
ยำก็แซ่บใช่เขาให้เราเลือกได้เราไม่เอาก็ได้แต่ว่าพอเอาเอาหมดทุกอย่างเลยให้แม่ค้าใส่ตามแบบที่แม่ค้าชอบเลย
จำ รสชาติอารมณ์เหมือน ตอนที่ยายเคยแกงให้กินเลย
อืมคิดคิดถึงบ้านเลยว่างั้น
เพราะว่า คนแก่เขาชอบกินแบบใส่ผักขะแยง
อืม แม่ค้าบอกว่าบางคนเขาก็ไม่เอาผักขะแยงเพราะว่าเขาเหม็นถ้วยใหญ่มากกินสองคนไม่หมดนะเนี่ย
อืม
ยำก็แซ่บนะ เผ็ดได้แบบ แบบที่ต้องการเลยรสชาติจะออกเผ็ด หวานเปรี้ยว ฟักทอง
อืม
เป็นไง
อร่อย อร่อย
พี่ชิมหอยนางรมยัง ลองชิมลองชิม
ยัง
หอยนางรมมันแบบพอให้เขาแบบสะดุ้งสะดุ้งมา ไม่ดิบไม่สุกสะดุ้งสะดุ้ง
อ่ะ นี่หอยนางรม
อืมจิ้มน้ำช่ำๆ
อืม
มันจะปุปะ
ยังสดๆอยู่
เอ้า เดี๋ยวนะปอแกะตะเกียบทำไมปอหันไปมองอืปอคิดว่าพี่อุ๋ยอะเอาตะเกียบปอไปปอไม่เห็นตะเกียบปอทางนั้นที่ตะเกียบปออยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรเขาให้เรามาตั้งหลายอัน
แล้วปอแกะอีก ไปตะเกียบมาสี่อัน
อืม
บวบ
อืมดูวิธีการกินข้าวเหนียวแบบ แต่ไม่ต้องเปื้อน
ไม่ติดมือเรากินข้าวในรถบ่อยเนี่ยต้องกินอย่างนี้นะ
แล้วก็หยิก
ปั้นๆเอาอย่างนี้
แล้วก็หยิก
อ่า แล้วก็หยิบอยู่ดีอ่ะ
นี่ไง
อ๋อใส่ปากเลย
ไม่โดนมือ
อืม สดน้ำแกงเห็ดนะ วันพรุ่งนี้เราจะเดินทางไปแขวงต่อไป
อืม อืม
เป็นแขวงจำปาสักจ้า วันแรกอาจจะไปนอนที่ปากเซก่อนแล้วก็ อาจจะไปตามหาทุเรียนลาวเพราะว่าตอนนี้ทางปากซองจำได้ไหมปีนั้นเราเคยไปทุเรียนสุกพอดี
อืม
เดี๋ยวจะไปดูว่าปีนี้ทุเรียนที่ปากซองแขวงจำปาสักจะสุกหรือยังเนาะอาจจะได้ชิมทุเรียนลาวด้วย
อืม
อืม โอเคแม่ค่ะอิ่มละเด้อขอบใจหลายๆ <laughs> เลย นี่เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะไปเก็บจานเองเนาะเก็บชาม คนเริ่มเยอะแล้วคนเยอะมาก ไปนอนจ้า วันพรุ่งนี้เดินทางกันต่อไปแขวงจำปาสัก
อิ่มแล้ว ออกไปข้างล่างทีนี้
อ๋อ ตลาดตรงนี้คนละชื่อตลาดนะ
ตลาดสวรรค์
นี่ตลาดตรงริมโขงอาจจะชื่อว่าตลาดสวรรค์มีชัยเนาะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งไทยจ้า เพลงมันมาก ฉันไม่ไหวแล้วพี่อุ๋ยจับมาไว้
ไปเต้นในน้ำเต้นในน้ำเต้นน้ำเลย
เพลงมัน ไปเต้นในน้ำโขง